แล้วมาดูจังหวะนี้นะทุกคน Quick Counter แล้วไหลมาที่เปเล่ไหลมาที่ลูมิเก้นิ่มนิ่มแล้วมาดูจังหวะต่อมาสวนกลับเร็วแล้วไหลออกมาที่โยฮันครับแต่งหนึ่งทีแล้วใส่ขวานิ่มนิ่ม แล้วมาดูจังหวะต่อมาเบิ้ลหนึ่งทีโยฮันครับแทงเลยครับเปเล่วิ่งแซงเจเลนี่โอ้โหมีความเร็วแล้วจิ้มเข้าไปนิ่มนิ่ม แล้วมาดูจังหวะต่อมาเบิ้ลมาที่พาที่นี่ไหลออกมาเปเล่คืนมาที่ลูมิเก้แตะเข้าในหนึ่งทีแล้วปานิ่มนิ่มเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนแต่งแผนโปรแกรมจัดทีม สี่ หนึ่ง สอง สาม นะทุกคนนะที่มันยืนคล้ายกับแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง เลยนะแค่มันเป็นหน้า สาม ตัวเป็น เอส เอส ตัวหนึ่งนะทุกคนนะมันก็เลยเป็นหน้า สาม ตัวแล้วก็มี เอ็ม เอฟ สอง ตัวนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะสำหรับแผนนี้นะก็เป็นแผนที่เรียกได้ว่าเข้ามือแอดสุดๆนะทุกคนนะสไตล์ Quick Counter ด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ไปดูวิธีการแต่งกันก่อนเลยนะผมก็จะแต่งประมาณนี้นะทุกคนนะให้ทุกคนแคปหน้าจอตรงนี้ไปแล้วแล้วก็ไปแต่งตามกันได้เลยนะทุกคนก็ใครที่ยังแต่งไม่เป็นก็ให้แนะนำให้ไปเลือกแผน standard สี่ สาม หนึ่ง สอง มาก่อนนะทุกคนนะแล้วก็ไปลากตามเส้นตรงที่ผมให้ขึ้นไปเมื่อกี้เลยนะต่อมาก็เป็นการจัดทีมกันบ้างนะผมก็จะใช้คู่เซนเตอร์เป็น The Destroyer คู่กับ Build Up เหมือนเดิมเลยนะทุกคนแบบนี้นะแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาผมก็จะใช้เป็น Attacking Fullback ตัวหนึ่งแบบนี้นะแล้วก็เป็นตัวรับอีกหนึ่งตัวนะทุกคนนะเป็น Defensive Fullback นะก็หรือว่าทุกคนจะใช้เป็น Defensive สองข้างเลยก็ได้นะทุกคนนะถ้าอยากได้เกมรับแน่นๆนะต่อมาก็เป็น ดี เอ็ม เอฟ กันบ้างนะผมก็จะใช้เป็น Anchorman แบบนี้เลยนะทุกคนแนะนำให้เป็นสไตล์นี้อย่างเดียวเลยนะทุกคนนะสำหรับตัวรับตัวเดียวนะผมแนะนำให้เป็นสไตล์นี้อย่างเดียว แล้วก็ต่อมาก็เป็น เอ็ม เอฟ กันบ้างนะทุกคนนะทั้งสองตัวผมก็จะใช้เป็น Hole Player ตัวหนึ่งแล้วก็ลิโอเนลเมสซี่เป็น Off Style นะทุกคน Prolific Winger นะแต่ว่าผมสามารถเอามันมาเล่นตรงนี้ได้นะทุกคนนะมันสามารถเล่น เอ เอ็ม เอฟ ได้นะทุกคนไม่อย่างนั้นทุกคนก็ใช้เป็น Hole Player นะส่วน เอส เอส ผมก็จะใช้เป็น Hole Player นะทุกคนแบบนี้เลยทุกคนจะเอาเล่นเป็น Hole Player ทั้งสามตัวเลยก็ได้นะทุกคนนะหรือว่าจะมี Playmaker ตัวหนึ่งออกมาเล่น เอ เอ็ม เอฟ ด้วยก็ได้นะก็จะประมาณนี้เลยนะถ้าใครไม่มี เอส เอส ที่มันเป็นสไตล์นี้ก็สามารถเอา Deep Lying Forward มาเล่นได้นะทุกคนก็จะประมาณนี้ส่วนกองหน้าตัวหนึ่งผมก็ใช้เป็น Goal Poacher แล้วก็อีกตัวก็เป็น Deep Lying Forward นะทุกคนนะก็ถ้าจะให้ดีนะทุกคนผมจะแนะนำให้เป็น Goal Poacher สองตัวนะแต่ผมจะเล่นเปเล่เฉยๆนะทุกคนผมก็เลยจะมาตั้ง Individual ประมาณนี้นะ ก็ตั้ง anchoring ให้กับเปเล่นะทุกคนนะแล้วก็ attacking ให้กับลิโอเนลเมสซี่ที่เป็น off style นะแล้วก็ตั้ง counter target ให้กับเปเล่ของเรานะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลย ส่วนช่อง defense สุดท้ายนะทุกคนนะผมก็จะเอาไว้ draft ตัวนะทุกคนนะหรือว่าทุกคนจะตั้งเป็น deep lying ให้กับ ดี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะทุกคนนะสำหรับช่องสุดท้ายนี้นะสมมุติว่าผมเอาเวียร่า draft ไว้แบบนี้ก็ตั้งเป็น deep lying ไว้เลยนะทุกคนนะแต่ว่าผมยังไม่ตั้งนะผมจะไปตั้งอีกทีในตอนค้นหาเจอคู่ต่อสู้แล้วนะทุกคนนะก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าจัดแบบนี้แต่แบบนี้แล้วมันจะโหดสักแค่ไหนก็มาดูกันเลยทุกคนมาค้นหาเจอแล้วแล้วก็ไปดูฝั่งของเขากันก่อนโอ้โหใช้ได้เลยว่ะทุกคนเป็นสไตล์เดียวกันด้วยแล้วก็แผนคล้ายกันด้วยนะแต่ว่าของเขาเป็น ซี เอ็ม เอฟ ตัวหนึ่งนะแล้วก็กลางรับของเขาไม่ดีนะทุกคนแล้วก็มา draft ตัวเอา man marking mark ซาร่าไว้เลยดีกว่าทุกคนเพราะว่ามันเป็น เอส เอส นะมันอาจจะสอดขึ้นไปนะเราก็เลยต้อง draft ไว้นะทุกคนก็มาดูกันในเกมเลยครับว่าจัดแบบนี้แต่งแบบนี้แล้วมันจะโหดหรือเปล่าก็มาดูกันเลยทุกคนแผนนี้มันเป็นแผนที่เล่นง่ายมากๆนะทุกคนนะถ้าใครที่ชอบ one two หรือว่าต่อบอลน้อยๆจังหวะแล้วหลุดแบบนี้ก็สามารถเล่นแผนนี้ได้เลยนะทุกคนหรือว่าใครที่ถนัดแผนหน้าคู่หรือว่าหน้าสามตัวอยู่แล้วนี่โอ้โหยิ่งถนัดเข้าไปใหญ่เลยนะทุกคนแต่ดูจังหวะนี้โอ้โหเกือบไปแล้วอ่ะ มาทุกคนโอ้โหส่งไม่ดีแล้วจังหวะนี้ลูมินิเก้ยังไง ยังโดดบล็อกสกัดไว้ก่อนนะทุกคนเมื่อกี้นะโอ้โหดีนะที่เราส่งแรงไปนิดนึงแล้วมันดักบอลแล้วมันไม่อยู่กับเท้านะทุกคน ถ้าอยู่กับเท้าเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหโดนแน่นอนนะทุกคน ก็มาจังหวะนี้เทนเปิดมาก็เคลียร์ไปก่อน แล้วจังหวะนี้เมสซี่ยังทันไหมโอ้โหยังได้อยู่แล้วสวนกับจังหวะนี้เทงมาที่เปเล่โอ้โหไปแล้วทุกคนวิ่งไม่ทันแน่นอนแล้วไหลแบบนี้ก็ถวายพานนิ่มนิ่มโอ้โห ทุกคนดูเปเล่มันโคตรโหดเลยนะทุกคนถ้าใครเล่นเป็นนะโอ้โหผมบอกเลยว่าสุดยอดนะเปเล่นะวิ่งเป็นหลุดวิ่งเป็นหลุดเลยนะผมยอมรับจริงๆว่ามันโหดจริงนะทุกคนถ้ามาในสไตล์ Goal Poacher นี่ผมบอกเลยนะเอายังไงก็ไม่อยู่นะคนดีนะที่มันมาเป็น deep lying บางจังหวะมันก็จะไม่วิ่งนะแต่ว่าบางจังหวะนี้มันวิ่งให้เราดีมากๆนะทุกคน ก็มาดูกันต่อเลยนะหรือว่ามันอยู่ที่แผนของเราแต่งวะทุกคนมันก็เลยวิ่งดีแต่จังหวะนี้ เกือบไปแล้วทุกคน มาสวนกับตุลามไหลออกมาที่รูเนเมซี่เมซี่ไหลมาที่เปเล่ทุกคนดูเบิ้ลหนึ่งทีแล้วโอ้โหช้าไปนิดนึงโดนชนเลย แล้วยังไงดูมินิเก้เบิ้ลมาก็ยังติด แล้วเราจะสวนกลับอีกแล้วทุกคนดูจังหวะนี้เปเล่วิ่งวิ่งแล้วไหลมาเบิ้ลมาโอ้โหโล่งอีกแล้วทุกคนใส่ขวานิ่มนิ่มโอ้โห นี่เลยทุกคนข้อดีของหน้าสามตัวนะ มันจะทำให้หลุดง่ายมากๆนะทุกคนถ้าเราดับตัวไม่ดีนะก็อาจจะโดนได้หรือว่าเราบังคับกองหลังไม่ดีก็สามารถโดนได้เลยนะทุกคนดูจังหวะนี้โอ้ไม่ทันว่ะ แล้วยังไงจูดเบลลิงแฮมคืนมาเอ็มบัปเป้ดูเห็นไหมผม mark เวียร่าไว้กับซาร่านะซาร่าแบบจะโดนประกบตลอดเลยนะทุกคนจะแบบเล่นบอลยากมากนะดูจังหวะนี้ใส่ซ้าย เห็นไหมสาเหตุที่ผมเอาเวียร่าดับโมเมดซาร่าไว้ก็คือมันจะแบบ สไตล์ เอส เอส แต่ทุกคนมันจะลงมาล้วงบอลก่อนนะถึงมันจะมันถึงจะค่อยวิ่งนะแล้วจังหวะนี้เปิดมาก็โขกเกือบได้ว่ะทุกคน มาได้ลูกเตะมุมกันต่อนะทุกคนนะ ก็พาที่นี่ก็เปิดพุ่งๆยัดๆเหมือนเดิมของเราเลยนะทุกคน เผื่อมันจะแบบอัดผู้รักษาประตูเข้านะเหมือนคลิปกับโยฮันครับนะทุกคนดูเปิดมาจังหวะนี้โขก ครั้งที่สองแล้วอ่ะทุกคนครั้งที่สามนี่น่าจะเข้านะ ถ้าเข้านี่โอ้โหสุดยอดเลยนะทุกคนนะ มาจังหวะนี้แหละเปิดพุ่งๆมาเหมือนเดิมของเราเลย ยัดเข้าไปที่เสาแรกแล้วโขกไม่ได้ว่ะทุกคนอบิสันเบเกอร์สาดยาวออกมาจังหวะนี้โดนสวนกลับแล้วโอ้โห ดูกองหลังของเราโคตรเยอะทุกคนดูจังหวะนี้โยฮันครับโยฮันครับโล่งๆแล้ว double touch เปเล่ใส่ซ้ายนิ่มนิ่มโอ้โห โคตรโหดทุกคน double touch แล้วยิงนะมันไปแบบพุ่งๆแรงๆแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยยิงโคตรดีว่ะทุกคน ใช้ได้เลยนะสำหรับเปเล่นะ ถือว่าสมราคานะทุกคนที่ไปเหมามานะมาดูกันต่อจังหวะนี้เปเล่เบิ้ลมาแล้วชิปมาที่เปเล่อีกหนึ่งครั้งพักหัวคู่ได้ด้วยทุกคนแล้ว fake shot เข้าซ้ายนิ่มนิ่มโอ้โห นี่มันโหดเหลือร้ายแบบนี้ว่าทุกคนเปเล่โอ้โหผมไม่นึกว่ามันจะคล่องตัวอะไรขนาดนี้นะนึกว่า fake shot มาจังหวะหนึ่งมันอาจจะยิงไม่เร็วขนาดนั้นทุกคนแต่มัน fake มาแล้วมันยิงเลยว่ะเดี๋ยวประเด็นมัน fake shot ด้วยเท้าซ้ายด้วยนะทุกคนเมื่อกี้นะถ้าผมดูไม่ผิดนะโอ้โห สุดยอดเลยว่ะทุกคนมาดูกันต่อนะแผนของเราก็ถือว่าใช้ได้เลยนะแบบเรียกประสิทธิภาพของ เปเล่ได้ดีด้วยนะทุกคนนะมาดูกันต่อจังหวะนี้เวลาไหลมาย้อนครับเบิ้ลหนึ่งที่แล้วแทงโอ้โหเปเล่แทงแล้วแล้วจังหวะนี้ ไม่น่ารีบไหลมาเลยว่ะทุกคนเขากดไม่รับแล้วดึงไว้ก่อนนะเมื่อกี้ก็เลยติดนะ ถ้าเขาเข้าบอลมั่วก็อาจจะหลุดได้เลยนะทุกคนดูจังหวะนี้ยังไงสุดเส้นแล้วปาดเข้ามาก็ยังเคลียร์ไว้อยู่โอ้โหเห็นไหมทุกคนเวลาของเรายืนโคตรดีนะเดี๋ยวจังหวะนี้ยกมาโอ้โหผู้รักษาประตูวิ่งออกมาว่ะ โอ้โหถ้าวิ่งออกมาช้ากว่านี้นี่ผมกระโดดข้ามหัวแน่นอนนะทุกคน โอ้โหก็ครึ่งแรกก็ได้มาสี่ประตูต่อศูนย์เลยนะสำหรับแผนนี้นะ โอ้โหถ้าใครไม่มีโค้ด Quick Counter ที่เป็นอโมริมก็สามารถใช้โค้ด Quick Counter ของคนอื่นก็ได้นะทุกคนนะขอแค่แต่งแผนแบบนี้นะทุกคน ก็มาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะว่าจะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่า หรือว่าเราจะโดนตีไข่แตกกันแน่นะทุกคนก็มาดูกันต่อแล้วจังหวะนี้จูดเบิร์นออกมา แล้วนูโน่เปิดมาลูกนี้ก็โขกนิ่มนิ่มโอ้โห เต็มเต็มเลยเอ็มบัปเป้เก่งคอรอโขกเลยนะทุกคนเมื่อกี้แล้วโขกดีด้วยนะทุกคนนะเมื่อกี้นะไม่มีสิทธิ์เซฟเลยว่ะผู้รักษาประตูเรา มาดูกันต่อไม่เป็นไรเราก็ยังตุนสกอร์ไว้เยอะอยู่นะทุกคนนะก็สี่ประตูต่อหนึ่งก็ไม่เป็นไรมาดูกันต่อเบิร์นมาจังหวะนี้หนึ่งสองแล้วแทงเร็วเลยครับหลุดไหมหูยนิดเดียวว่ะทุกคนแล้วจังหวะนี้ช้าไปแต่เกือบฉกได้ว่ะเดี๋ยวโอ้โหติดวีล่าอีกแล้วเห็นไหมทุกคนเราติดเอสเขาไว้เอสเขาเล่นยากเลยนะทุกคนดูจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้เป็นยังไงยังดักได้อยู่ชิปออกมาที่ยูโรเมซี่โขกโอ้โหโขกได้เฉยเลยแล้วยก ติดหัวนิดเดียวแล้วจังหวะนี้ยังได้อยู่แทงออกมาโอ้โหส่งไม่ดีเองทุกคน แล้วเรายังดักได้เหมือนเดิมเลยโอ้ส่งกลับไปส่งกลับมานึกว่าตีปิงปองทุกคนดูจังหวะนี้เบิ้ลมาแล้วไหลออกมาที่ฟิบลัมฟิบลัมดึงขึ้นมาที่พาทินี่ไหลเข้ามาแล้วคืนมาก่อนนะทุกคนเราจะเคาะไปก่อน แล้วนวดไปนวดมานวดอีกหนึ่งครั้ง ย้ำมาที่โยฮันครับเบิ้ลมาแล้วจังหวะนี้เปเล่พลิกเข้าขวาโอ้โห ซัดด้วยขวาเมื่อกี้นะทุกคนนะหลอดเขียวหลอดส้มเลยนะโอ้โหแต่ว่าไม่ใช่หลอดม่วงนะทุกคนผมกลัวมันยิงช้านะก็เลยกดยิงเร็วไปเลยมาสู่เดิมของเรานะทุกคนเปิดพุ่งๆยาจามาเปเล่ เกือบได้โขกทุกคนก็ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะ โอ้โหลูกเตะมุมของเราโคตรอันตรายนะทุกคนนะถ้าใครเจอลูกเตะมุมของแอดนี่โอ้โหเตรียมรับแรงกระแทกเลยทุกคนเปิดมาลูกนี้เปเล่ เกือบได้แต่เรายังได้อยู่โอ้โหส่งไม่ดีแล้วโดนสวนกลับเลยครับซาร่าไหลออกมาที่เอ็มบัปเป้เบิ้ลมาก็ติดวีล่าอีกแล้วทุกคนเห็นไหมเรา mark ตัวดีก็มีใช้ไปกว่าครึ่งนะทุกคนดูโอ้โหเห็นไหมซาร่าเขาเล่นบอลไม่ได้เลยนะทุกคน แล้วจังหวะนี้เปเล่ตัดเข้าในมาแล้วใส่ซ้ายหลอดม่วงๆนิ่มนิ่มโอ้โห เข้าเฉยเลยทุกคนโหอาจจะไม่ได้แรงมากนะเมื่อกี้นะแต่ว่าโอ้โห กินมุมมากเลยนะทุกคนก็ได้มาแล้วห้าประตูต่อหนึ่งนะโอ้โหสุดยอดเลยนะเปเล่ของเรา น่าจะแฮตทริกแล้วหรือเปล่าทุกคนจำไม่ได้นะมาเรายิงไปเยอะแล้วนะจังหวะนี้ยังไงเอ็มบัปเป้โอ้โห เกือบไปแล้วอ่ะทุกคนมาแทงออกมาก่อนจังหวะนี้พาที่นี่รอเพื่อนแล้วไหลออกมาแล้วลองแทงตัดหลังโอ้โหไปแล้วทุกคนลูมินิเก้หลุดแล้วจังหวะนี้จิ้มแบบยิงแบบไม่มองนิ่มนิ่ม โอ้โห อันนี้มัน no look ยิงนะทุกคนไม่ใช่ no look pass นะโอ้โห เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ได้มาหกประตูต่อหนึ่งแล้วนะโอ้โหเล่นดีมากๆนะทุกคนนะแผนนี้นะก็น่าจะเป็นแผนหลักของแอดแล้วแหละทุกคนจังหวะนี้นะก็มาดูกันต่อแล้วยังไง เบิร์นออกมาที่จูดคืนมาที่ซาร่าแทงออกมาเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไหลมาที่นูโน่แล้วเปิดไหมเปิดอีกทีก็โอ้โห เสียววาร์ปเลยว่ะทุกคน แต่ว่ามันไม่มีตัวโฉบเข้ามาโมงนะเมื่อกี้นะ ก็ถือว่ารอดตัวไปก็มา ดูกันต่อทุกคน เบิร์นออกมาขออีกสักประตูหน้าเพื่อนแล้วจังหวะนี้โขกไม่ได้ว่ะทุกคนเดี๋ยวโดนสวนกลับด้วยวันทูหรือเปล่าแบบนี้โอ้โหหลุดเลยทุกคนนิ่มนิ่มโอ้โห โดนตีไข่แตกเพิ่มมาอีกหนึ่งลูกแล้วนะทุกคนนะไม่ใช่ตีไข่แตกนะตีตื้นขึ้นมาแล้วนะ โอ้โหสองประตูต่อหกแล้วอ่ะทุกคน ก็น่าจะตามไม่ทันแล้วนะทุกคนนะเวลาก็หมดแล้วด้วยนะ ก็นี่แหละทุกคนดูจังหวะนี้ดักได้แล้วขออีกหนึ่งเม็ดเถินหน้าเพื่อนเดี๋ยวแทงโอ้โหไม่ได้แล้วแหละทุกคนถ้าบอลอยู่กับเขาแล้วมันจะหมดเวลาแล้วนะ ทดหกนาทีโอ้ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนล้ำหน้าไปก่อนนะเมื่อกี้เกือบไปแล้วนะทุกคนถ้าไม่ล้ำเนี่ยอาจจะโดนพลิก แล้วก็ไหลเลยนะเมื่อกี้นะอาจจะหลุดได้เลยนะ มาไม่เป็นไรก็เปิดไปก่อนนะทุกคน เผื่อเราจะฟุกได้มาอีกลูกนึงแล้วจังหวะนี้เปเล่ชิปมาดูมินเก้โอ้โหไม่น่ารีบให้เลยว่ะทุกคน แล้วยังไงยังขออีกหนึ่งลูกหน้าเพื่อนไม่ได้ แล้วแทงออกเลยโอ้โหน่าจะหมดเวลาแล้วแหละทุกคน แต่เรายังไม่ยอมแพ้เราขุนดันนะทุกคนขุนดันโอ้โหขุนดันไม่ได้แล้วทุกคนก็น่าจะหมดเวลาแล้วนะทุกคนนะก็หมดเวลาที่เรียบร้อยนะสำหรับแผนนี้นะก็ลองเอาไปจัดตามแต่งตามกันดูได้นะทุกคนนะรู้สึกว่ามันเล่นดีแล้วก็เล่นง่ายด้วยนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ